สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆ ท่าน แฟนคลับ Laa laa ชีวิตต่างแดน วันนี้ Laa laa ได้เมนูอะไรมาดูกันค่ะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ Laa laa ด้วยนะคะ อาหารเที่ยงวันนี้ได้กินขนมจีนซาวน้ำปลาร้าแซ่บๆ นำกันด้วยจ้า ยังร้อนๆ อยู่เลยค่ะ ออกจากเตา ขนมจีนนี้คือเส้นแห้งนะคะ แบบแห้ง เหนียวนุ่มเลยค่ะ เหนียวนุ่มเลย เด็กๆ ไม่กินกับยายเหรอ
ไม่ค่ะ
เด็กๆ กินแล้ว ดู ขออนุญาตใช้มือนิดนึง เส้นเหนียวมาก <laughs> ซื้อมาจากร้านไทยนะคะ เป็นแบบแห้งมา แล้วก็อันนี้ออกนิดนึง ไม่เห็นขนมจีน ผักได้อะไรบ้าง ก็มีผักกาดขาว แล้วก็ผักอีตู่ ใบแมงลักนะคะ แล้วก็ขนมเล โอ้ น้ำยาออกจากเตาร้อนๆ เลยค่ะ พี่ขอพริกป่นอีก ไม่พอพริกป่น แซ่บๆ แซ่บๆ ผักอีตู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ เผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยค่ะ ยายจะชอบเผ็ด น่าอร่อยมาก มา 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 ใครที่ชมย้อนหลัง แซ่บนำกัน ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า อร่อยมาก คิดอยากไหมวันนี้ วันนี้คิดอยาก ใครไม่ได้กินเสียใจนะคะ พี่จูนไม่ได้กินเสียใจนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อนใช่ไหม
ให้ยายกินก่อน กินข้าววันนี้หมดสอง
อร่อยมาก ลูกโดด ตอนเช้าฝนตก ตอนบ่ายแดดออก เชิญทุกท่านค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้าค่ะ อร่อยมาก แม่จะทำคลิปกินข้าว ส่งบ่เป็นตาแซ่บ <laughs> กินตามธรรมชาติเราเนี่ยเนาะจูนเนาะ ตัวตนของเรา งามครับจูน งามผัก ผักอีตู่ ปกติมีข้าวเหนียวเนี่ยแม่จะชอบกินกับข้าวเหนียว แซ่บมาก เข้ากันขนาดพี่จุน
อร่อย
อร่อย อร่อยบอกต่อเลย กินที่ไทยแล้วติดใจ ใส่กระชายนะ กระชายหอมๆ นี่เป็นกระชายนะคะ สมุนไพร อาหารเช้าอาหารเที่ยงเลยเนี่ย รวบยอด
เที่ยง เย็นก็ว่ากันใหม่
หืม
ตอนเย็นก็ว่ากันใหม่
ใช่น้ำยายไหม
อันนี้น้ำจืด
เข้ากัน จานเบ้อเร่อหมดเลยพี่จุน แซ่บ เผ็ดจี๊ดจ๊าด แซ่บนัว เผ็ดนัวๆ หนักปลาร้า แซ่บค่ะ รับรองว่าเผ็ดโสตาย เผ็ดปากโป พี่เคสลองไหม
บ่
เอานิดนึงไหม
อืม
โอเค พี่เคสไม่ทาน นั่งดูแม่เฉยๆ ขอบคุณค่ะ ไม่เป็นไรถ้าไม่ทาน เดี๋ยวหนูค่อยชิม
ชิมน้ำซุปหน่อย
นั่นว่าแล้ว แซ่บ พี่แคทเชื่อแม่ แม่ว่ารสที่พี่แคทชอบเลยนะ เอาผักออกก่อน เดี๋ยวแม่ทำให้ รับรองว่าแม่ขอในจิกจานเบลอเลยอ่ะ
อืม แซ่บ
<laughs> แซ่บเอาไหม
เดี๋ยว
แม่ทำให้
เดี๋ยว
เนี่ยมีอยู่จานหนึ่งแม่ซื้อมาอีกห่อหนึ่งกินได้
อืม
มันต้องจัดจัดขนาดนี้วันที่กินอยู่ที่กรุงเทพน่ะได้กินไหมที่พี่กุ้งทำไหม
อืม
เออพี่แค่ไม่ได้กิน
ใช่ไหม
ใช่
ที่แม่กิน
ใช่เออ
แซบกับพี่กุ้งไหม
อันนั้นพี่แคไม่ได้
ไม่ได้กิน
อืมนี่แหละขนมจีนซาวน้ำปลาร้า
กิน มันร้อนไงก็เลยกิน
แซ่บนัวเขาบอก อืม อ่ะ โอ้ย <laughs> ละลายเลยเอ้า ละลายในปากเลยชิม
อะไร
กินกินกับแม่ก็ได้ค่ะกินด้วยกันกันไปเอาช้อนมา
ชิมชิมแต่ใส่พริกป่นอะมันจะอร่อยไง
ใช่แล้วก็น้ำตาลด้วยไม่ได้ใส่น้ำตาลอีกรอบ
เออใช่ ใช่
กินด้วยกันอร่อยดีแย่งกัน
อร่อย ยิ่งมีผักด้วยยิ่งอร่อย
อืม
กินเลยเดี๋ยวหนูกินทีหลัง
เดี๋ยวต้องกินทีหลัง
เพราะว่าอิ่มอยู่
อิ่มอยู่
โอ้
กินทอด
เพิ่งจะกิน
ไข่
ใช่ไหมคะ
ก็พริกชุบ
ไป
อืม
เนี่ย
อืม แม่ใส่อันนี้ด้วยที่พี่จุนกระชาย
อืมนั่นแหละหอม
กระชายเป็นต้นเลยเด้ ใส่แล้วก็ต้มเลยเป็นเงี้ยงเลยไหม
อ๋อที่ว่าเออเออเออ
อืม
ผักอันนี้เสร็จไว้เฮีย
อืม แซ่บมาก
อร่อย
confirm พี่แคทแซ่บไหม
เสร็จ
แซ่บ
แซ่บแซ่บเดี๋ยวกิน นางกินอาหารเช้าไปแล้ว อืม
อืม
อาหารเช้า
เฮียดีเนาะ
อาหารเช้ากับอาหารเที่ยงพอดี
อืม
อาหารเที่ยงอาหารเช้าพอดี
เจมันเฮียดีเนาะฝรั่งว่ะ
นั่งเหล่าเล่า
ฝรั่งเบาเล่า
พี่แคทแดดแล้ว
อืม
แดดแล้วเราสามารถ
พอยังสี่พอยังสี่เด็ดดีครับ
ไม่เดี๋ยวไปรับเห็นแล้วก็ออกไปนั่งเล่นข้างนอก
อืม ไม่มีไมค์ติดตรงนี้นะจูนเนาะจะได้
จะได้ได้กิน
ได้ยินเสียง อืม ลูกโดดพร้อม เครื่องสมุนไพรเน้นๆใส่กระชายเยอะมาก หอมกลิ่นสมุนไพร ว่ามันจะกินโพดโพดหรอเตะสองจาน <coughs> แซ่บมาก รู้สึกว่าจะอิ่มแล้วผู้ชม เผ็ดปากโปแล้ว สงสัยต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ เผ็ด <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจ Laa laa ชีวิตต่างแดนทำทานนะคะ อร่อยมากค่ะ เป็นเมนูที่เรียกน้ำย่อยได้ดีเลยค่ะ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะคะ อร่อยมากขอบอก